อะไร เป็นไรอ่ะ หยีอ้วกเหรอ
ง่าย
ไหวไหม ไม่อยากอ้วกอ่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับจากช่อง pondday and Nonny นะครับ ทุกคนคือวันนี้ปอนจะมาทำคลิปแกล้งพี่อานนท์อีกแล้วนะฮะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งรับแจ้งเตือนโอ้ย กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน คอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คือวันนี้ปอนจะมาทำคลิปแกล้งพี่อานนท์โดยการที่ปอนจะกินเยอะๆนะฮะ แล้วก็แกล้งทำเป็นจะอาเจียนออกมานะฮะ ที่น้องๆหลายๆคนขอมานะฮะ ก็วันนี้ก็จะจัดให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู reaction ของพี่อานนท์นะครับ ว่าเขาจะว่ายังไง เดี๋ยวปอนจะไปซื้อของมานั่งทานนะฮะ ตอนนี้คือไม่รู้ว่าร้านไหนจะยังเปิดอยู่หรือเปล่านะฮะ เพราะว่า เอ่อ เพราะว่า ตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มคุณหนู ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มนะครับ ก็ดึกแล้วนะฮะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ
A few moments later.
โอเค ทุกคนตอนนี้ปอนอยู่ที่ เค เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวปอนให้ทุกคนดู อ่ะ นี่ นี่ ปอนก็ซื้อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องไปรับพี่อานนท์กลับบ้านนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มสามสิบห้านาที ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า ตรงนี้ ตรงนี้ ห้าทุ่มสามสิบห้านาทีนะฮะ โอเค ไม่เห็นไม่เป็นไรนะฮะ ก็เดี๋ยวไปรับพี่อานนท์แล้วก็จะกลับไปทำคลิป โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนกลับถึงบ้านนะครับ
A few moments later.
เด้ทุกคนตอนนี้ปอนกับพี่อานนท์ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะฮะ พี่บีหิวยัง
อยู่แล้วเนี่ย
เนี่ยก็วันนี้ เดี๋ยวเขาจะลงคลิปนี้วันที่หนึ่งไง
อ่ะฮะ
ก็เป็นวันปีใหม่พอดี
อืม
ก็จะได้แบบ Happy New Year ทุกคน
ก็มาแบบ มาทักทาย Happy New Year แล้วก็กิน เค เอฟ ซี ไปด้วยใช่ไหมอืม อะไรแกะน้ำจิ้มเหรอ กินเลยนะ
กินเลย
หิวมากทำงานมาเหนื่อยมาก ก็มีแต่เรื่องเครียดๆอ่ะ
ก็ลาออกไง
อืม มาช่วยแกะ
พอแล้ว
อ๋อเหรอ อ่ะ
ขอเก็บกัน ว่าอวยว่า
อืม
อร่อยไหม
อืมอร่อยมาก
เราต้องอวยพร ปีใหม่คนดูก่อนเขาติดตามเรามานานสนับสนุนเรา อืม
ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนมุมมองมาก
อันนี้เป็นไก่วิงแซ่บ มันเหมือนไม่ค่อยวิงเลยเนาะ มันเหมือนไม่มีผงอะไรเลย
ก็ให้อะไรนะ จะให้เขาอวยพรใช่ไหม
อือหือ
ก็ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับเนาะ ปอนและอานนท์นะครับอานนท์และปอนอ่ะก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ อ่ามาสนับสนุนเราสองคนนะครับที่มาแบบคอย support มาคอยดูคลิปเราสองคนนะครับเนาะคลิปต่างๆนานานะครับที่ทำลงไปหรือ ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอ่ะ ที่ทำลงไปนะ
ตั้งใจหมดน่ะ
ตั้งใจหมดใช่ไหม
ตั้งใจหมดทั้งคลิปเลย เอาอย่างนี้ เป็นคลิปแบบ ทุกคนชอบหรือทุกคนไม่ชอบ
เออ อ่าอาจจะแบบ
ดีหรือไม่ดี
อ่าอาจจะเป็นคลิปที่ทุกคนชอบและอ่าทุกคนก็ไม่ชอบเป็นบางคลิปหรือทุกคนก็ชอบเป็นบางคลิปนะครับเนาะเราสองคนเนี่ยทำผิดพลาดประการใดแบบถูกใจหรือไม่ถูกใจยังไงก็ต้องขอโทษนะ
เหมาะสม เดี๋ยว
ตัวไม่อาบน้ำอ่ะ
อาบแล้ว
ก็อานนท์ก็ต้องขอโทษนะครับ <laughs> สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเนาะที่จะมาถึงก็ขอให้ทุกคนนะครับเนาะมีความสุขนะครับอ่ายิ่งยิ่งขึ้นไปมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเนาะใครปรารถนาสิ่งไหนไว้ก็ขอให้สมคำมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเลยนะครับและอานนท์กับปอนเนี่ยสัญญานะครับว่าถ้ามีเวลาจะจะพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำคลิปให้ดีขึ้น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 ไปกลุ่มมาแล้วนะทุกคนแบบ กินอะไรดีอ่ะ
มันใหญ่ๆนะ
มันก็ได้
งอจานว่ะ
อืม อืม ขอเวลากินแป๊บนึงนะทุกคน
เขาจะกินหมดเลยนะ
กินเลยครับ เขาอิ่มแล้วเนี่ย
อืม ยังค่าของอะไร
อืมเดี๋ยวนั่งเฝ้า
อืมนั่งเดี๋ยวชิ้นใหญ่มาก อืมอิ่มไวอ่ะ ก็ไปเอาออกเลย
เดี๋ยวไปแปรงฟันแล้วก็นอนละ เดี๋ยวรอบีกินอิ่มก่อน เขานอนรอนะ
อืม
ไม่นอนหรอกครับ
เขาป้อนมา เอาคำ มันไม่ได้หยุดกินหรอกบี
อืม เขาอิ่มแล้วเนี่ย
กินเยอะ
อิ่มแล้ว
ๆไม่อิ่มหรอก
อืมอิ่มแล้ว
กินไปแค่สองติ่นเอง ไม่อิ่มหรอก อืม กินน้ำหน่อย พอแล้ว
อะไรกินอะไรเนี่ย เป็นไรอ่ะ หยีอ้วกเหรอ
ไง
ไหวไหม ทำไมอยากอ้วกอ่ะ
ก็ตัวไม่ใช่ของกินอ่ะ
อืมก็ค่อยๆกินสิครับ
เอ้า
อืมไหวไหม ไหวไหมครับ